อย่ากัดทั้งลูกเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา HeHaa TV นะคะก็ครั้งที่แล้วนะคะ
ใช่เลย
เราเสียใจมากๆเลยที่เราสั่งเยลลี่ลูกตามาผิดใช่มันเป็นของปลอมนะคะ
เป็นของปลอม มันเป็นความผิดของทีมงานนะคะ
แต่ว่ารอบนี้นะคะ เราก็ได้สั่งของแท้มาแล้ว
ของแท้
ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ามันต่างจากของปลอมยังไง
มาเลย นะคะนี่ก็จะเป็นเดี๋ยวเราจะมาแกะก่อนนะคะนี่จะเป็นเยลลี่ลูกตานะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันต่างกันยังไงนะคะ เรื่องรสชาตินะคะ
อันนี้นะคะก็เป็นของมาจากเยอรมันเลยนะทุกคนและที่สำคัญคือมีลูกโลกเลยอ่ะอันนี้เป็นลูกกระตานะคะ
นี่นะคะลูกโลก
อุ้ยมีสีเหลือง
สีเขียว
อ๋อสีเขียวแล้วนี่เป็นรูปโลกอ่ะทุกคนมันมาใหม่ ว้าวเป็นรูปโลก
รสชาติมันต่างกันเปล่าวะแกะเลย
หุย แต่กินแบบเรามีจานเป็น
ของปลอมนะคะที่มาจากจีนนะคะ ก็ทั้งหมด
15 บาท
15 บาท
ลูกละ
ลูกละ15 บาท แต่ว่าของที่มาจากเยอรมันก็จะแพงหน่อยเป็นจาก ลูกละ
15เป็น70
นั่นแหละ
อันนี้น่าจะแบบว่ามีลูกกระตาด้วยอันนี้แกะยาก
เราต้องชิมเปรียบเทียบกันนะคะ
ทุกคนอันนี้คือของแท้ของแท้ของแท้
ไม่มีใครเห็น
คือของแท้นะคะทุกคนดูดิ
เอ้ยอันนี้ลูกตาจิ๋ว
มันมีลูกกระตามาด้วยขอจิ้มหน่อยละกันนะ
<laughs>
น่ากลัว อันนี้นะคะก็แบบ มันก็นุ่มนิ่มเหมือนกันนะ
โอ้ย
อุ้ย
ไส้เยอะมากเลย
เดี๋ยวลองชิมอันนี้แล้วนะคะ อร่อยมาก
เปรี้ยวมากเปรี้ยวมากเปรี้ยวมาก ไม่
มันเปรี้ยวมากเลย
ของอันเดิมใช่ไหมมันรู้สึกมันเหมือนดินจี้ถูกปะเออแต่ อ่ะเราเป็นพี่น้องกันเรา เอาทั้งลูกเลยอย่ากัดทั้งลูกเลย คือตัวเยลลี่อ่ะมันก็คือกันอยู่นะแต่ว่าไอ้ไส้ข้างในอ่ะว่าอันที่แล้วมันเปรี้ยวแล้วใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยก็คือ
เปรี้ยวปี๊
หวาน
มันไม่ยอม ค่ะเปรี้ยวปะ
เหมื
โอ้ยน้ำตา
อน
น้ำตาน้ำตาแตก
โอ้มันเปรี้ยวมากอ่ะแบบ
มันเหมือนเยลลี่ที่มันแบบว่าละลายแล้วมันเปรี้ยวๆอ่ะ
มันเหมือนเยลลี่ที่เป็นฟันปลอม ใครเคยกินเยลลี่ฟันปลอมมั้ง อ้าวไม่เคยกินกันเหรอ
เอาแปะพี่นิกิแปะให้หน่อยนี่มันบอล
ใช่เยลลี่ฟันปลอมประมาณนี้
นี่เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้ดีกว่าแต่ที่
โอ้ยมันเปรี้ยวแบบ เดี๋ยว อุ้ยอันนี้เป็นสีฟ้าแต่ว่าอุ้ย
อู้
เก็บเอาปิดเหมือนเดิม ก็เปลี่ยนลูกใหม่ <laughs> ลาเล่น อันนี้มันเป็นสีฟ้าอุ้ยมีกากเพชรด้วยอ๋อไม่ใช่มันเป็นตุ่มมันเป็นหลุมๆอันนี้น่าจะโดนความร้อนมานะคะแล้วก็แต่ว่าน้องไม่มีแผนที่ติดเข้าไปข้างในน้องไม่มีไอ้สีเขียวๆติดนะน้องมาแต่ตัวสีฟ้าๆ
อ่ะ
หอมปะไหนมาดูไหม
เดี๋ยว เป็นกลิ่นขี้มือหรือว่า
กลิ่นเหมือนแอปเปิ้ลเลย
เป็นเหมือนบลูเบอร์รี่อ่ะแอปเปิลบลูเบอร์รี่อ่ะ
กูเอาติดเข้ากูยัดเข้าไปในจมูกแล้วนะทีนี้
ฮึ อืม เออเออ
เหมือนลิปมัน หรือว่ากินลิปตัวเอง
เหมือนลิปมัน
ลิปมัน
อืม
ใต้ซีนทำ
กินเหมือนลิปมันเลย มันคนละ feel กันเลยทุกคนอันนี้จะไม่เปรี้ยวนะอันนี้หวานมากกินบลูเบอร์รี่
ยังสงสัยอยู่
แล้วก็กลิ่นเหมือนลิปมันอะ ทำอย่างนี้ดิทำอย่างนี้ก็
เกินไป
กินมันเค็มๆไหม
ขี้มือมึงค่ะ
อืม เลยกินเลย กินเลย
หรอวะ
กินเข้าไปอันนี้เหมาะกับแบบว่า คนแบบอยากจะกินหวานอะไรแบบนี้แต่ว่า
เฮ้ยแต่อันนี้อร่อย
อันนี้แอปว่าอยากกินหวานแต่ตามจริงคือเปรี้ยวมากเลิกคุยค่ะไปเดี๋ยวเราอยากให้คนอื่นชิมด้วย
เฮ้ย แต่อันนี้อร่อยมากเลย
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยแต่ว่ามันกลิ่นมันเหมือนลิปมันไปหน่อยนิดนึงเดี๋ยวเราจะให้คนอื่นในช่อง HeHaa TV นะคะลองชิมเยลลี่ลูกตาแล้วก็ลูกโลกนะคะ
ลูกโลกกันนะคะ ก็คนแรกของเรานะคะเราก็
เราทำแบบนี้พร้อมกันมึงมันน่ารัก
อะไรวะก็คนแรกของเรานะคะคือทิวค่ะ
จะกินอะไรลูกโลกใช่ไหม
มันต่างกันดูอันนี้มันเป็นเยลลี่ลูกตาข้างในเลยนะ
อาแกะ อัน นี้มันตามันใหญ่นะเว้ยอันนี้อาคลิปก่อนอะเรา กินของบอแท้ไปเข้าใจปะ
เข้าใจ
อันนี้คือของแท้แล้ว
ของแท้แล้วอ่ะ
แล้วก็ ชาแล้วเราก็รอกีเลยมันไม่เหมือนกันนะเว้ยเอ้ยแต่รู้แน่นะว่าสีแดง
มันอาจจะเป็นรสแอปเปิลก็ได้เว้ย
แอปเปิลแอปเปิลลองกินอ๋อทำเหมือนใน TikTok ใช่ปะที่กรึ๊บ แล้วก็พุ่งเข้ากล้องเลย
ไม่มีมุก
อุ้ย
ไม่มีมุกแบบลูกตาออกมาเหรอที่
มันออก มา
เรียบร้อยโดนน้ำจิ้มก่อนเลย
มันออกมาแล้วมันใส่ไส้มันเยอะมาก
แล้วมันเปรี้ยวกว่าเดิม
ลูกตาพุ่งออกมา
โอ้โหขนลุกว่ะ
นี่เหมือนอมมะนาวอ่ะ
ไปเต็มคำเดียวคำเดียวคำเดียว
รอบก่อนว่าเปรี้ยวแล้วรอบนี้มันเปรี้ยวกว่าอีก
สีเขียวก็คือรสมะนาวเราเล่น
ใช่เหรอ
เราเล่น
รสชาติเหมือนกันหมดลูกกระตาจะบอกว่าอะไรบ้างลูกโลกอร่อยมาก
อร่อยจริงมันหวาน
แต่เขาให้ชิมแค่ลูกเดียวเท่านั้นแหละ รสชาติลูกกระตาเป็นไง
เปรี้ยวเอ้ยแต่มาอร่อยไอ้ข้างนอกเออข้างนอกอร่อย
อย่างเดียวเลยแต่เยลลี่อร่อยนะ เยลลี่อะข้างนอกอร่อย
ข้างนอกมันดูเยิ้มๆอ่ะแบบว่าไม่
ไส้มันอ่ะ
ข้างนอก
ได้แข็งโป๊กอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ใช่นี่นะคะเราก็อยู่บักเจมพัทนะคะก็บักเจมพัทเลือกเลย
เลือกให้เลือกระหว่างลูกโลกกับลูกตาแต่อันเนี้ยมันต่างจาก
ลูกโลกกับลูกตา เอางี้
ไม่แล้วทำไมต้องพูดพร้อมกัน
เดิม
เอาอย่างนี้
เป็นพรีเซนเตอร์ที่ไหนกันนะ
เอาอย่างนี้ไม่เราเป็นคู่จิ้นกันเมย์ก็จะเลือกลูกตาให้โอเคนะ
มันต่างกันดูเห็นว่าอันนี้มันเป็นเยลลี่แบบว่ามีลูกตาข้างในเลยแต่อันนั้นนะมันเป็นแค่พลาสติกครอบ
มีลูกตาข้างในเลย อ่ะมีมุกให้เล่นไหม
เปิด
เห็นไหมทุกคนการที่เราเป็นคู่จิ้นกันนะคะแล้วก็เราจะทำอะไรเขาก็ จะให้เมย์ทำให้นะคะ
มึงเริ่มจะเป็นง่อยมึงเหมือนมันพูดเหมือนมึงเป็นง่อยเนี่ย
เฮ้ยได้เหรอ
เอ้ยอันนี้แกะไม่ได้ได้กินแค่คนละอัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แกะทำไมแกะทำไม
อ่ะน้องกินเลยกินทั้งลูกเลยแล้วน้องแบบ
ว่าไม่มีใครได้กินลูกโลกแน่เลย
นี
กินไปแล้ว
่ ทุกคนได้กินหนึ่งแล้ว
หนึ่งลูก เจฟตีมัน
เอาเข้าไปเลยเอาเข้าไปเลย
เลิกไอ้นี่ไปแล้ว
ใจเย็นเคี้ยวก่อน
มัน เคี้ยวแล้วก็ดมแล้วก็
แล้วก็ ต่อมน้ำลายแตก
ซดน้ำจิ้ม แล้วสักพักตามันก็จะปิดขึ้นเรื่อยๆ
ข้างใน เพื่อความปัง วิน่าเหมือนแค้นอะ
เอ๊ะ เอาละเส้นเริ่มกระตุก
โอ้ยน้ำตาจะไหลใช่ปะ
หน้าเริ่มเป็นตูด ตูดเริ่มคล้ายหน้า
ไม่เป็นไรนะ
เมย์ปิดปากไว้เมย์ปิดปากไว้
กินตัวใครเนี่ย
กินตัว คนละอย่างแล้ว
เมย์ปิดปากไว้
ไม่ได้ รู้สึกยังไงอะ
เมื่อกินเลย
กินแล้ว
กินไปแล้วไง กินแค่ครึ่งลูกเอง
โอ้กินแค่ครึ่งลูกแบบ
พี่ให้มันเป็นฝันร้ายผมหรือพี่ให้
เมย์ปิดปากแล้วกินลงไป
คือลงไปไอ้น้องคือแล้วแบบว่าส่งสัญญาณ
นี่จะบอกอะไรให้ป่ะ อันนี้อร่อยมาก
จริง
ก็เลยไม่ให้ใครกิน
กูก็พูดอยู่
อ่ะกินกิน เคี้ยวแต่ไม่กล้ากลืน
อึ๊บอึ๊บ
อุ้ยดูดิน้ำตาแตกอ่ะ อุ้ยหมดเลยอ่ะ
ไปกันดีกว่านะคะ
ไปกันดีกว่าค่ะอ้าวเดี๋ยว
เดี๋ยวปากจะแตก
ก็คือสรุปว่าไงอร่อยมากอยากกินอีกลูกหนึ่ง อ่ะ แสดงว่าอร่อย เฮ้ยอย่าพูดนี่นะคะเราก็อยู่กับสามสหายนะคะก็จะมีบักบอลนะคะ
ชาวบ้าน ชาวบ้านชาวบ้าน1 2 3
บักปั้น แล้วก็บักซีโอเคปั้นก็คงอยากกินอันนี้แหละโอเคมา
โอ้เลือกให้
ผม ได้เวลาเป็นการเล็กตัดแล้ว
ทำไมอะ
กินกินโลก
กินดวงดาวทำไมผม
อมเข้าไปเลย
บอลอยากกินอะไรให้บอลเลือกโลกกระตา
กินโลกบ้างไม่ได้อะ เมื่อกี้ได้ยินคนพูดว่าอันนี้อร่อยมาก
ใช่อร่อยจริง
ใช่ไหม
เอออร่อยมาก
เฮ้ยอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินเดี๋ยวกินพร้อมกัน
อันนี้ดี อะดมดมก่อนให้ทุกคนเอาแกะแกะมาปั้นมาเขารู้ว่าแกแกะไม่ได้หรอกเขาอยากแกะ
อร่อยมาก
เหมือนกูจะซวยวะ
ไม่ได้กินโลกกระตา
กินเหมือนมิ้นท์เลย
ใจดีเหลือเกินนะเราอะ
อร่อยมาก
หนูอยากแกะอะ
ใช่ข้างนอกอะอร่อยมาก
โลกอร่อยมาก
ที่ต้องแกะมันจะสนุกมาก
มาดู react หน้าทั้งสามคนนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
อ้าวโลกหาย
1 2 3กินเลยค่ะ
เอาพี่บ้านแกยัง
กินเลย
กินเลย
อะไร เหมือนอีกวันเลยปะ เหมือนอีกวันนะเหมือนอีกวันนะเหมือนอีกวันนะเฮ้ย
เออไม่ได้เคี้ยวเลย
ทำไมปั้นเป็นผู้โชคดีอ่ะ
มันอยากเคี้ยว มันอยากเคี้ยว
ทำไมอ่ะ
ป้ามันกินไอ้ป้ามันกิน
ป้ามันชอบกินเปรี้ยว
อ๋อ
เปรี้ยว
อร่อยเดียวอร่อยเดียว อ๋อมันอาจจะเปรี้ยวเกินใช่ไหม
ใช่แต่ป้ามันกินเปรี้ยวไง มันมากินตัวมันอะ
จริงเหรอรสชาติมันเป็นกันจริงเหรอ
แล้วก็คือ
เอ้ยไหลไหล ไม่กล้าเคี้ยวต่อ
ไม่กล้าเคี้ยว
อร่อยมากเลยบอลปล่อยไว้แค่นี้แหละยังไม่ได้ดูรสชาติเลย
บอลเชื่อพี่แม่งอร่อยมากเลย
กลืนลงไปเลยแล้วจะแบบมันรสชาติที่แท้มันจะอยู่ตอนเรากลืนเลย
เฮ้ยงั้น เราต้องคืนมา
โอ้ยมันเปรี้ยวอยู่นะ
ทำไมกูรู้สึกว่ามันโลกมันอร่อยกว่าเนาะ
โลกหวานแต่ว่ากลิ่นคือไม่ได้กลิ่นข้างในอ่ะคือไม่ได้เลยเพราะว่ากลิ่นเหมือนลิปมัน
เออโลกหวาน
เอ้ยมันก็อร่อยไม่ใช่หรอ
เออมันอร่อย
คำแรกนะ
ไม่คำแรกมันก็อร่อยนะ
คำแรกกูกัดไปเลย
อ่ะสัมภาษณ์หน่อยค่ะอร่อยหรือเปล่า
กินไปนานๆก็ชินเองแหละ
อร่อยไหม
ก็ได้อยู่กลางๆ
อีปั้นแม่ง
เฮ้ยสำหรับผมว่าอร่อยคือผมกินเปรี้ยวไง
ใช่มันอร่อยมาก
แต่ถ้าคนอื่นกินอาจจะเปรี้ยว
ก็คืออีป้าน่ะกินเปรี้ยวแล้วก็คือชอบอะไรเองอ่ะ
บอลหน่อย
ชอบอร่อยมากตอนแรกนึกว่ามันจะอะไรรสชาติอะไรแย่ๆมันเลยไม่กล้าเคี้ยว
ก็สรุปแปลว่าคือ
แปลว่าอร่อย
เลือกอันที่ตัวเองชอบนะคะเพราะว่าปั้นชอบกินเปรี้ยวแล้วปั้นก็เลือกถูกอัน
แล้วเหลืออีก2 คนนะคะเดี๋ยวเราไปให้คนต่อไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะเบื่อจริงๆจะแกล้งไอ้ปั้น
โอ้แล้วนึกภาพคนอื่นกินลูกตา
ไปเลย
ดูดิมันชอบเปรี้ยวจังงั้นเนี่ยค่ะก็มาถึง
เปรี้ยว
เจมส์ ซีน
เย้ อะไรเร็วเราชิม
กลัวลูกตานะ
เรา
กินยัง
เคี้ยวให้หมดนะเคี้ยวให้หมดเดี๋ยวเพิ่งพูดนะเดี๋ยวเพิ่งพูดความรู้สึก
เป็นไงอะไรอะรู้สึกไงบ้าง
เปรี้ยว
อืมเอออร่อยอะ
เปรี้ยว
เออกว่าเก่าวะ
เปรี้ยว หรอ
หืม
เออกว่าเก่าวะ
อันนี้อร่อย
มันค่อนข้างทางกับ
อันเก่าเหมือนดินจีใช่ไหม
ค่ะเปรี้ยวไง
เปรี้ยวกว่า
อืมเปรี้ยวกว่าใช่
อืม
โอ้มันยังติดอยู่ที่แบบต่อมตรงเนี้ยอยู่
อ๋อที่มันจะอ้วกกันมันเปรี้ยวเหรอ
มันเปรี้ยวมาก
อ๋อเหรอให้กูชอบกินเปรี้ยว
ใช่ ซีลองกินนี้เจนลองกินนี้
อ่ะลอง
งั้นเราลองอีกอันหนึ่ง
ทำให้เขาหน่อย ชอบความที่แบบว่าอย่างแค่ไง
หวานกว่าเยอะ
ใช่ไหม
อันนี้ไม่เหมือนโลกเลยอ่ะ
ก็ไม่เหมือนไงมันคือคนละ
ถ้ามึงชอบทำตาตีใส่กูเนี่ยฮะ
<laughs> แล้วมึงอะ
กูกรรมพันธุ์
ทำตาตีใส่ทุกคน
แปลกๆอ่ะ
ใช่ไหม
แปลกอ่ะมันไม่เหมือนโลกเลยอ่ะ
ใช่ไหม
โลกอร่อยโลกอร่อยกว่า
ใช่โลกอร่อย
ลูกตาหวานโลกอร่อย ลูกตาเปรี้ยวโลกมันหวาน
เออ แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวเยลลี่ลูกกระตากับลูกโลกของเรานะคะก็เป็นการรีวิวครั้งที่2นะคะที่เราได้รีวิว
ใช่เป็นการชิมนะคะ ของอันนี้คือของแท
อันนี้คือของแท้เอาง่ายๆอะสรุปนะคะว่าของปลอมกับของแท้มันต่างกันยังไงก็คือของปลอมเป็นยังไง
้ ใช่ ของปลอมก็รู้สึกว่าแบบ มันก็ไม่ถึงกับเปรี้ยวแต่ว่ามันเปรี้ยวนะแต่มันไม่ถึงกับเปรี้ยวนี่แล้วก็ที่สำคัญคือเห็นได้ชัดมากๆเลยนะคะก็คือ
ลูกกระตา
เลนตา
ใช่แล้ว
มันไม่คือมาด้วย
ใช
แล้วก็
่
กลิ่นมันก็จะหอมกว่า
แล้วก็รสชาติมันเปรี้ยวกว่านะคะแบบว่าไส้ข้างในมันเยอะกว่า
แต่ที่ Amazing ก็คือลูกโลกลูกโลกมันมาใหม่อ่ะ
ลูกโลกคือเราไม่ได้กินเลยนะคะ ก็คือ
ใช่
รสชาตินะคะ มันก็เป็นเหมือนลูกกลมๆสีฟ้าแบบเหมือนมัดเมโล่นิ่มๆมัดเมโล่
เยลลี่ไม่ มันเหมือน รสชาติมันมัดเมลโล่นั่นแหละ ข้างในก็เหมือนบลูเบอร์รี่ไง
อืม
เนาะ
ใช่ ก็สรุปนะ คืออันนี้มันหวานกว่าอันนี้ อันนี้มันจะออกแนวเปรี้ยวๆแต่อันนี้จะหวานหน่อยนะคะ
อันนี้ก็เปรี้ยวอ่ะ
ก็ หนูชอบตัวส่วนตัวหนูชอบลูกโลกค่ะ
นั่นแหละ ก็คือไม่ชอบเลยค่ะ ก็ไม่กินเลยดีกว่า
แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับ คลิปรีวิว ลูกตาลูกโลก
เยลลี่ลูกตาของพวกเรานะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไปหาลองกินกันดูนะ